โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อน้องแหลอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยพบพ่อน้องแหลตอนนี้ก็ออกมาแต่ป่าหน่อไม้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจักได้บ่ได้หน่อไม้ก็ได้ โดยก็ ไปกันเลยบาดนี้ป้าออกมาแล้วเนาะ ออกมาก็เจอใน ทุ่งนา มีแต่ผักขะแยงผู้ หอมหอมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ เออตัวผู้ลมพัดขนาดผู้ ลมพัดเย็นเย็น มาไปเบิ่งหน่อไม้ก่อนบัดนี้พี่น้อง หาก็ออกมา ผู้ กระตาหน่อไม้กะ สบายดีเด้อ
สบายดี
<laughs> หน่อไม้กะ มีแต่หน่อน้อยๆเป็นอันนั้นมันเนาะ เป็นแหนงเป็นอันนั้นมันบอกมันเนาะพ่อแม่พี่น้องส่วนหลายกะ
ไปเดี๋ยว
ไป เก็บผักขะแยงเรียบร้อยเลย หอมหอมผักขะแยงกะ
ไปบัดนี้ เมื่อเฮือน
ออกมือกันเลย <laughs> เข้ามากับบไดิถือน้ำมากิน มันบ่ค่อยมีหน่อไม้จะคือแบบมันบ่แม่นยามหน่อไม้เลย คือหน่อไม้สิเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ได้กระตาหน่อยหนึ่งมีแต่หน่อน้อยๆ ออกมาหอดนอกเรียบร้อยบัดนี้หอดเทือนแม่เฒ่าพุ่นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เออหน่อไม้ อ่าตัว แม่เฒ่าเพิ่นลงมาแล้วบัดนี้ สบายดีแม่เฒ่า
สบายดี
อ่าเฮ็ดหยังอันนี้
ปิ้งปลา
เออ ปลาทู
ปิ้งปลาทูก่อน จ้ะ
ยังบ่ได้กินข้าวอ่ะ
กินนะจ้ะ
ว้าผู้ไผ่เพิ่นก็แห้งแห้ง
เด้อ
ปลาทูก็เป็นตาแซ่บอีหลีเนาะ ยังบ่สุกยังเป็นตาแซ่บ
ว่าไปเลยไปกินน้ำเย็นๆคือ
กินนะแม่น้ำเย็นๆนะ <laughs> เด้ สิบ่ใหม่บ่คือไผแห้งแท้นะ
ยังว่า อย่าเอาไปอย่ามันไม่อย่า
ทุกไว้อยู่ดอกไผ่บักแห้งนะ ป้าหอมมีลิบัดนี้พี่น้องเอ้ยโห ปิ้งปลาทูนี่บ่กินด้วยนะได้ป้าบุญนี่ลมนะ
เออตุ๊ก
ลมแห้งแห้ง เป็นตาย่านนี่เลยเนาะ แบบเป็น ตูบแบบมีกรงไม้ใหญ่ๆอัน หลายๆนะคือสิเป็นตาย่าน
ลมแดดลมออก
ยันยันไม้หัก
ไม่ฮักเลย
ปิ้งให้ไผซะนั่นนะปิ้งกินบ่
อืมเฮ้ย กินไหนมือฉันได้กินข้าวกันนะหมอ
อิหยัง
ไปดู
อืม ลาบหรือก้อยเนี่ยอิหยังอะนะ
ลาบลาบได้
ลาบปลาทูบ่นะ
ลาบคือ ลาบโคเลยได้แมงทิพได้
เออตะ อืม
ลาบโคเขาบอกได้ โคได้ โอ้
ใหม่เลยไหมเฒ่าเอ้ยโห
ไม่แล้ว
เยอะอันไผ่บักแห้งนี่
เราไปคือแบบ
ลมขนาดเนาะมื้อนี้ จักเป็นแนวใด
ร่มมัน
สิปอกอยู่บ่หน่อไม้น่ะเนาะ <laughs>
บ่บ่ แกงบ่มีแกงบ่
มีแต่อันนั้นมันซื่อๆนั่นบ้องมัน หักเอา
หืม
มันนั่นเป็นนั่น
บ่แกงง่ายบ่
เป็นยาวขึ้นน่ะเด้ มันเป็นนั่นเฮล แม่นบ่เป็นเฮล มีแต่หน่อน้อยๆบ่ได้ หลายดอกแบบ เขาไปหาสวยเลยเด้ คนเขาเจ้าเขาไปหาก่อนเขาเจ้าก็เอาแล้วหน่อใหญ่ๆ
แต่บางยังคือมาแต่เช้าวันนี้สามคนสี่คน
อืม
เขาโถมเมื่อคืน
นี่มีแต่อันนั้นมัน
หอม จักที่นี่นะ ข้าวของ
อ้าว ลมอีหลีพู จักเป็นแนวใดเนาะมื้อนี้เนาะคือลมแรงแท้ เป็นตาย้าน พู
แม่มันคือไก่เขาได้มัน
อ้า ไปเลยเนาะตูบอันตูบเวลา
ไปแล้วลง
ตอนนี้ก็ สิบสองโมงเลย
ที่สอง
ไหมบ่อึบ อึบ เออ เออฮ้อนอีหลี เข้ามาใกล้ก็ฮ้อน เตาถ่านขวัดเบิดแล้วบ่แม่เฒ่า เออ
อันนี้ไม่ก็เช้านี้จะได้
มื้อเช้านี่ก็ขวัดบ่
เช้านี้ก็ได้ห้าช่อ
เออ ถ่านแม่เฮาก็ยังขายบ่เบิด <laughs>
มันไปขายให้เพื่อคืนนี้
เฮาบ่ฮู้แหละ
ขายให้เพื่ออันนิ่งแต่ชูนะ มาเนี่ยหายทานขึ้นมาให้ หายทานแม่มึงงานมือนี้น่ะ
อืม
อีเลตีมาหายทานบอกเลย
เป็นตาฮ้อนอีหลีเนาะ
อ๋อ
อืม โอ้ จักหน่อยก็สุกไผแห้งเติบไปเบิ่งเตาถ่านเจ้าก่อนเด้อ ไหม้ฮอดไสเลยคือว่าขวัดเนาะ ฟ้าลมแห้งอีหลีพ่อแม่พี่น้อง น่ากลัวจังเลย อืม โอ้ โพดว่าลม ออกมาแต่หาหน่อไม้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ควันหลายเลย มาเบิดครึ่งหนึ่งเลยทานแม่ตู้เพิ่น เออ เพิ่นปล่อยบ่เนาะอันนี้ดูว่ามันดุ ยังเหลือทั้งหัวมันเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นขวัดใกล้สิเบิดเลย โอ้ ลมพัดแห้งแห้ง สิฮอดยามหนาวแล้วไปจ้ากันนี่ ช่องสอบอันนี้ สอบผ่านแม่ตู้เพิ่นก็พอดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าสอบของแม่เพิ่นน่ะป้า สอบใหญ่ๆ ลมแห้งบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง ควันแห้งเลย โอ้ ไผกระลุกอยู่ ส่วนมันก็อยู่พุ่น แค่ไหนส่วนก็ส่วนน้อย คันว่าไหม้เบิดทั้งหัวก็ได้หลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ส่วนหลายได้ฐานก็มีแต่ทั้งหัวมัน กับทางกลาง ทางปากจูดก็มันสิมุน กลับไปป่าหน่อไม้อีกบัดนี้ ไปใส่เนาะ
เอาหลับ
<laughs>
เก็บไปแก้ตัวทีอะ
โอ้ยทงเสือมันก็ตื้นๆหนึ่ง
เหนื่อยแล้ว
ย่างออกมาผัดว่า จกหากระแจผัดบ่เห็น
นี่คืออยู่กันไกลเนาะ
บ่ได้ใส่กระตาไว้กระแจหลุดเพิ่นก็ได้
แบบเบิ่งว่าอยู่ในนี่แหละคือสิตอนข่อยก้มข่อยยังมันเหี่ย
อืมเพิ่นก้มบักหลายๆหนึง
เข้าไปนั่นเนาะ
ก็อยู่แถวป่าหั่นแหละปะไปหาเบิ่ง มันก็สิเห็นอยู่ดอกอืมพวงบักใหญ่หนึ่งบ่ว่าสิบ่เห็น
ออกมาแล้วว่าสิได้กินน้ำเย็นๆ
กินแล้วบ่สนำนะ
กินแล้วแต่มันบ่เย็น
<laughs>
เข้าไปแต่พี่เนาะยังหอนถูก
อืม
โค้งมาพี่อีกป้าที่ต้อง กลับไปสองเทื่อเลย
อยู่ใส่กระลมเนาะนี่โอ้
เขาเหียนแค่นี้ก็คือสิดี จะว่าเหียนแค่นี้จ้ะ
เหียเท่านี้ก็คือสิดีใจหลายๆเลยข่อย
สองเถื่อเจ้ากากระเจนหนึ่ง
ข่อยน่ะหลายเทื่อแล้วอันเฮ็ดก็จะลดเหียนะ แต่มันก็หาเห็นทุกเทื่อใครแน่
อันนี้ค่ะมันมีพวงมันอยู่มันเห็นอยู่ดอกแต่ว่าคนบ่เอา คนเอาแล้วก็ยาแล้วมาเอาอยู่เพื่อน นี่บ่มีบ่แค่นี้บ่มีดอกแค่นี้เนาะ มาหากับขาวมาทาง มา
เข้ามาแถวนี้ก็บ่ได้สู้อันนั้นปานใดนะ
ไม่ก้มเนาะ เหลือได้แล้ว แถวกลางๆกูเดี๋ยวเดี๋ยวข้างมันก้ม
เออเออเออ เห็นบ่
ไม่
เหียแถวนี้ก็ใครแน่ จักเฮาไปทางใดแหน่ข้อยก็บ่ค่อยจื้อเด้เพิ่นจื้อบ่
ไปจ้างได้ แค่นี้ค่ะบ่มีหรอก
ขอให้มีแต่เฮาเข้ามานะ
จะบอกว่ามาหามาหาอยู่ที่บ่เห็นแต่ว่ามือเห็นอยู่กับตาหน่อไม้ คือว่าคนคือว่าคนลงจกใส่กระตาบ่
<laughs> บ่ว่า บ่นะข้อยบ่ได้เห็นอันโตใส่กระตาจักดี
คือว่าคนบ่เก็บเอาอยู่จ้ะ
โอ้ยอย่าเว้าแนวนั้นนะ อยู่ในป่านี่แหละบ่มีคนดอกติ เขาเจ้าเข้ามาหาหน่อไม้ก็เขาเจ้า ก็เอาก่อนเฮาเลยเด้
พวกเขาจะใส่พวงมันอยู่
พวงกับบักใหญ่นี่เห็นเนี่ยกว่า มาเถื่อใดก็เถื่อนั่นย่างบ่ทันเพิ่น เออ โอ้ย อ่า ใช่เลย <laughs> เออไม่เหี้ยตาข่อย
ไม่มาแบบมองมองมันอยู่ ลาบูบูซะ
เห็นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยผู้
ลาบูบูซะ
คือว่าอันหอยอยู่ในนั้นเนาะ
ลาบูบู มันตกอะไรใดเนาะ อะไรตรง
ตกกันต้นผลก้มอะไรเออ
อ๋อใครแต่ว่ามันใหญ่อยู่
ไม่เหี้ยตาข่อย เออเจ็บเด้
โอ้ยใครเนี่ยบริอย่างไปไกลนะเนาะ
เออตัว
เหยียด
เจ็บ
ลาบูบู
ใครแน่แบบอันแนวอันนั้นมันอ่ะมันใหญ่มันเห็นไว
อู้เหมือนกันเลยเนาะ ใครแต่มาหอยมาอยู่นี่ใกล้ๆเนาะ คิดว่าอยู่ทางป่าโหโคตรเลย
ไปออกบัดนี้
ใคร ไปปะ เหนื่อยเลย ออกออกออกแล้วยังข่าวมาคือกัน
ไป บ่ได้ไกลปานใดเขามา ผู้ลมนะ เสียงลมมันแห้งๆหนึ่ง เห็นกระเจเลยออกแบบนี้พี่น้องเลย คะแนนตกบ่ใกล้บ้านไหน เพราะว่าไปลายแยก ตึบ
ไปบ่ละลายหนึ่งไพ่เนี่ยเนาะมันเห็นเลย ไปไม่ไหวเลย
จืดแต่กล้องพื้นนี่นี่แหละคอยนะ
อืม
เออ อุ้ย ไม่ก็ขูดหน้าจังแม่นเด้
มาหาหน่อไม้เออเออ มาหาหน่อไม้เพราะว่ากระเจี๊ยโดดเหนือ ออกไปแล้วเธอหนึ่งเขามาหากระเจี๊ยอีก
เจ็บ เจ็บตาดิ
ค่อยๆมามันกำลังไม่แทงตา มาหาแบบหนังแห้งเนาะ ก่อนละไม้อันนี้มันจะอันนั้นเลย แห้งมันอะไร
หน่อไม้ก็บ่ค่อยมีแบบก้อมันก็แห้งหมดเลย เออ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  ออกไปกินน้ำเย็นได้แล้วบัดนี้ เนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะไปเจอกันอยู่นอกบัดนี้ โอ้ยเข้ามาหากระแจเห็นแล้วบัดนี้ ว้าหน่อไม้นี่ดิ สงสัยเฮากาย เอาก่อน อึบ เข้ามาก็ได้หน่อหนึ่ง ผู้ออกมาแต่หากระแจหัวหยองเบิดเพิ่นกะ <laughs> ไปออกทางใดอันนี้นะ ทางน้ำบ่นี่
ไปข้างหน้านี่แหละ
ทางน้ำคันบ่
การยุงเขายัง
ตอนเขามาในยุ่งบ่ได้ครบเลยเด้
เนาะก็ไปไปเนี่ย วู้
บ้าตัวออกมาหอดนอกแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ลมแห้งเลยผู้ ใบกล้วยยังก็จนติง ทางแม่ก็ขวาดถ่านเบิดนาทีเรียบร้อยแล้ว ส่วนมันก็ เอามาดังไพ่ก็ได้เนาะผมมีพี่น้อง ยัง ส่วนไม้บักลายๆนึง แดดเลย ลมพัดเย็นเย็นในนี่นี่ สัญญาณก็ดีได้ในนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ลมอีหลีอันนี้ อ่าโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้ก็ทั้งน้องเหล็กก็สิขอลาพี่เพียงเท่านี้ก่อนก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ถ้าน้องเหลว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องโดยก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อ โดยมื้อนี้ก็เข้าป่าหาหน่อไม้ หากันออกมาแต่หากระแจเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใครเนี่ยบ่มีคนเอาแหละ โดยนอกจากคลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ โดยขอกล่าวคำว่าสบายดี